สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้น้องฟองมาดอยเหมยนะคะสำรวจดูดอยเหมยนะ เอ่อ ไม่ค่อยมีคนขายของเยอะ แต่ว่า มีคนมาเที่ยวเยอะมาก วัยรุ่นหรือว่าสาวๆนะคะ สาวๆวัยรุ่น คนเก๋นี่ไม่เห็น ทุกปีนี่เขาจะขายของนะคะ ปีนี้ไม่ไม่ขายของ นี่ มีสะพาน สะพาน ในหนองนะคะ กลางหนองข้ามไปถึงฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็มีบ้านปากปีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหม รู้สภาพอากาศก็ เหมือนฝนจะตก
หนาว
วันนี้หนาวมาก แต่ตอนนี้ก็กำลังจะลงไปที่ บ้านใหม่นะคะ ไปสำรวจดูหนองปลานะคะ หนองปลา
สำรวจ
สำรวจสำรวจ
ขึ้นไปบ้านร้อยปีใช่ไหม ขึ้นไป
จะขึ้นไปบ้านร้อยปีเมื่อสงคราม สงคราม เมืองบ้านผารัง ปากร้อยปี
หลังมาอยู่ใช่ไหม
ปากปี ผาหลังมาอยู่ที่นั่น นี่
อังกฤษอังกฤษอังกฤษ
สะพานดู วันนี้เราก็มากันสี่ สี่ห้าคน
ปากปีใช่เนาะ
ปากเปีย
บ่
เออ
ปาก
ปาก
ยักษ์เขาไว้ หนองยักษ์พูดเลยจ้ะ
มือมือกันมือกันเนาะมือ
เมื่อตีไหน
ก็คือเมื่อลงมาอยากซะ
มือก็มือมาเนี่ยมือมือกันเนาะ
อยากเขาอ้วนเอากันนะ
มา
มา
เจ็บไหลกอกเนยเนี่ย
ที่มือปากปีอ่ะ ที่มือนั่นน่ะมือปากปีอ่ะมือทางนี้จ้ะ
ปากปีอ่ะมั้ ปากปีไปเดียว
เอามอเตอร์ไซค์มาเองนะคะ
ปากปีกูปีก็ได้ไปเดียวกี่ปากปีอ่ะ
ฮะ ไม่ได้ของที่ปากปีนั่นสิ
ตอนนี้
ปากปี ใส่เตี้ย
อีกแฮะ
ปวดไฟเดียวนะ ขึ้นไปนี่เนาะ
นอนตั้งละ
เขาทำทางไว้นั่นมั้ง ปั๊บ โทรศัพท์ของฉันก็ตก ไปทางนี้ไปทางนี้เออไปทางนี้
ไปไปไป
ไปซื่อๆ มันเคยมา กันเอาไว้ตรงนี้ นี่นะคะเรามากันหกคนนะคะ มานี่ก็วันนี้ก็ไม่มีหมอก เพราะมาสายแต่หนาวมากนะคะดอยเหมย
หนาว
กี่องศา สิบสิบเอ็ดสิบสองมั้งคะ นี่เราจะไปบ้านปาก ร้อยปีนะคะ ตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่ายคลิป เออพอดี กล้องไม่มีไฟนะคะ เออชาร์จแบตสำรองมา ตามทางนะคะ ตอนนี้ก็ไฟ ไฟไม่รู้ว่าจะทนได้เท่าไหร่นะคะ ใจวะ <laughs> ตั้งเหนือหันกันแจ สียงกันนี่ <laughs> สียงอะตั้งเนี้ย
อ่า
<laughs> มากันหกคู่ ช่วงโควิดเนาะโควิดก็ ก็ยังมีวัยรุ่นหรือว่าสาวๆหนุ่มๆเขายังมาเที่ยวอยู่นะคะ ที่นี่ หนาวมาก อ๋อ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะดอยเหมยนี่ก็ถือว่า ดอยเหมยดอยเหมยจริงๆร้อนร้อน <gasps> สายดุยมอเตอร์ไซค์ค่ะจากในเมืองมาที่นี่ก็เดินทางประมาณ ครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ไกลอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้านั่งรถมาก็มันก็ทางก็จะโค้งโค้งโค้งหน่อย ตาม ลงไปก็จะลงดอยหมดเลยนะคะ ตอนนี้มาที่นี่ดอกซากุระยังไม่บานนะคะ
ซากุระเป็นบอกก่อนใช่ไหม
อีก หมอกก้อน
เราห้องห้องบอกก่อน
ซากุระหมอกก้อน ซากุระอีกเนี่ย
นั่นอยู่ห้องซากุระเหรอ
ก้อนนะหลอกก้อน เออหนาวหนาวหนาว เดินทางไป นี่นะคะได้มากอกหนึ่งลูก มากอกแอ่นนะคะ
นี่แหละเนี่ย
ไปไปว่ามันปิด โอ้ยปิดอีก
อ๋อ
เนาะขนาดนี้อยู่ค่ะนี่นี่ถึงแล้วแต่ว่าเขาห้ามเข้า ปิดค่ะปิด
ฮะ
ซื้อ ไปกะ
ฮะผมเป็นพี่ด้วยที่เบอร์
<laughs>
เฮ้ยเขาเมื่อไหร่โย
เสียนี่เนี่ยเขาไปท้ายแต่อะไรอยู่กะ
ไหนก็
ผม
ไทย
ท้ายก็ ซื้อท้าย
ไทยไทยไทยก็ได้กัน
ผมเมื่อท้ายก็
มัวมัวเขามาเขา
ไอ้ซื้อของมาตั้งไหน มีสักมีสักของ รักดี ลอยไหม โอ้จับ นี่เป็นสนุกเลย
อ๋อเดินมาตรงไหนเขามาตรงไหน
ก็โก้กันกัน นี่นะคะบ้านฝรั่งเอ่อตอน สงครามโลกที่
น้องน้อง
ได้ได้ได้
เอามือถือรู้สิเกียร์ใช่ไหม
เออเพิ่มเลยกันนะ
<laughs> เขา ทางนั้นเขาไม่ให้เข้าแต่ว่ามาทางนี้ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ไหม มาถ่ายรูปกันนะคะพาพี่ท่านผู้ชม มาดูนะคะ อืม ไปไหลอยู่เนี่ย ฝนอยู่ในมันทันนะ
แต่ไทยคุงก็จะเป็นมาสัง
ปีเจ็ดศูนย์
ปีสังอ่ะ
โลสองพัน
สองพันเจ็ด
เจ็ด เออ
หนึ่งเก้า หนึ่ง
สองพันเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
อ้าวต้นไม้นี่ฉันนั่นคือว่า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดก็
สองพันเจ็ดใจกะ
ปาก
สองพันเจ็ดที่ไหน
นี่นะคะบ้านร้อยปี ของฝรั่งตอนที่
ตัวนึงเก้าหนึ่งแปดนั่นก็
มีสงครามโลกนะคะ นี่ วันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะมืดๆเออ
แห่ มันตั้งดังกว่าก็แห่
สวยมาก
ฝนอยู่ในมันค่ะ กับฝนอยากพอน้อยให้ซื้อ
เนี่ยมันจะมีเนี่ยเนี่ยมัน
อืม นี่นะคะเขาติดป้ายไว้อยู่ตั้งแต่สองพัน
เล่นซ่อนแอบกันไหม
เจ็ดนะคะนี่
ล็อกไว้ดีกันนะ
นี่ค่ะ บ้านร้อยปี บ้านร้อยปี
คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะดู ยากคงต้องทำนะ
รู้ว่ากองในตังกันละแกนะ
ฮะ
แก้นะ
ตังอะตังทีเดียว หาติดตังกองทีเดียว
สำรวจดูที่บ้าน สวยมากเลยนะคะ แต่ว่าเขาห้ามเข้า ไม่รู้ว่าคนเขาอยู่ข้างในนะคะ เขาจะบ้าอะไรหรือเปล่า นี่นะคะ คลิปนี้ก็น้องฟองก็จะพาพี่ เอฟ ซี ไปดูที่ อันนี้คือที่เห็นนี่คือต้นมะกอกนะคะ มะกอกแอนนะคะ เอ่อ ที่มันมีลูก เป็นลูกเมื่อกี้น้องฟองเอาให้ดูความเปรี้ยวๆนะคะ นี่เราก็ขึ้นมาบนพระธาตุนะคะ เมื่อกี้น้องฟองบอกว่าขึ้นมาไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาทางนี้ค่อยขึ้นอยู่ แต่ว่าอีกทางหนึ่งมันมีคนอยู่เนาะ อยู่วัดนั้นก็เลยไม่ได้ขึ้นนะคะ เข้าไปดู
สวยงามเลย
สวยงามเลยค่ะ
อ๋อโลโลนี่ก็นางงามเนาะ
ไปไง
เยอะ
น้อยไปไหวอ่ะ
โอ้จะพูดว่าบอกว่า นกออกอีกไม่ชมพูเลยอ่ะ
สาวหามันก็ไม่เคยเซ็งเลยค่ะปีนี้ไม่เคยน้ำจ้ะเนาะ
กัน
นี่ไม่ชมพูเลย
มันหอดเลย
ต้นดอกซากุระ แต่ยังไม่บานนะคะ บานเล็กน้อยกราบไหว้พระธาตุกันนะคะ
ถอดแก๊สทีหน่อยถอดอ่ะ
กรุณาถอดด้วย
ถอดมือก่อนเลยถอดมือก่อนเลย
อ่า
เนาะไปจับโล
ไม่ไงของเขานี่มันกลับอ่ะ
ยาวแล้วเนาะ
วันอะไร วันอีสัง
เกิดอะ
มีมันช่างเนี่ย
เกิดอะ
เกิดวันเกิดนี่
วันอะไร
ไว้ตามวันเกิดนะ
แล้วเกิดวันอะไร
<laughs>
คือมันพัด
มีในวันพัดอะยังทันเนาะ
เขาทำเกิดวันสั่งวันสั่งเนี่ย
ค่ะเกิดวันจันทร์
วันพัดอะ
มันพัดบอกเขาเจ้า
โอ้วันพัดสามโก้ตรงนี้
ใช่กะ
ฟัดสามก้อมเด้อ
วันพัดวันพัดสิ่งนี้
เปิดรถ นี่วันพระชิวะ
<laughs> มันวันจันทร์นี่วันเสาร์ไหนมันเดิน
อืมเช้าเลยเนาะ พี่ดงกันท่าน
เขามาเป็นคู่กับเมื่อ
วันเสาร์วันจันทร์เสาร์จันทร์เสาร์ฟัด
โอ้นี่นะ
วันจันทร์
พฤหัสบดี
ลิ้นนำเนี่ย
ตัวพระเดียวนะ
เขาเรียกว่าจริง
พอละ
แล้วในเนี้ย
ทางฟังเลยฟังอ่านด้วยบ้านช่างเนี่ย
ปัจจัยเนาะ
ฮะ
มันฟาดไหนเนาะ
นิ่มจ้ะ
อืม
อ่านตัว
เออ <laughs> ใจแสะ
เอามันเสานี่เนาะ
มาวันพัดมาดิมา
อืมเสาร์ไม่มีเนี่ยค่ะไฟฟ้าตามวันเกิดนะคะเออไฟฟ้าตามวันเกิด แต่ยังมีคนเฝ้าอยู่ที่นี่อยู่นะคะคนอ้อยเจ็กวะคนซื้ออยู่ มาถ่ายนี่ฮะ
มาอยู่ไหวก็
เคยสู
นี่องดีเลย มันดีครับ
ไม่ใช่กันเนี่ย วัดน้ำเหรอ
เอาบุญมันก็ เอานำจะได้หมด
นี่นี่ วัดเนี่ย นั่นไม่ว่าตั้งนาน ไปทอดตั้งเรียนไปทอดตั้งนาน นี่นะคะพระธาตุดอยเหมย สวยงามมากเลยค่ะสีเหลืองทอง แล้วก็ไหว้พระตามวันเกิดนะคะมาที่นี่
ไปตรงๆอะไรก็ไปตรงๆไหน
ตอนนี้ดอก
ไป
ดอกซากุระไม่มีนะคะ
ของตั้นเป็นคนนู้นนะ
สวยงามมากค่ะ นี่ <laughs> วัดพระธาตุ ดอยเหมย จะมียักษ์ที่นี่สองโตนะคะ เอ่อประวัติมันก็น้องฟองก็ไม่ทราบเนาะ
นี่ก็
ไทยไทยฟง <laughs> เดี๋ยวก่อนไทยฟงไทยไก่ ไทยอะ ไทยฮะ
เราก็ไปเลยหนู
คลิปนี้น้องฟองก็ฝากลากันไปแค่นี้นะคะรอดู อี พี สองไปเที่ยวน้องป่าต่อนะคะ รอดู อี พี สองต่อไปค่ะคลิปนี้ก็ฝากลากันไปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ